Another nigga do
พี่บอกว่ากิจกรรมมันจบแล้วผมไม่วิ่งต่อไป
กิจกรรมยังไม่จบบอกว่าเขาเหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วคุณเพิ่งเข้ามาเนี่ย อ้าว
เอ้า
<laughs>
มาอีกแล้ว
พี่ดาวอันนี้พี่เหรอพี่
เขาบอกว่าพี่ทำผิดกฎปรับ100,000อีกแล้ว
ทำไมอะพี่โดนอะไรพี่ดาว
ไม่รู้
เขา เข้าไปในวงสีขาวครับเขา cast รอบหนึ่งแล้วเข้ามาแล้วเขาไม่เห็นวงสีขาวแล้วก็จะเข้าไปเล่น
เอ้าก็ผมอยู่ในวงทันอยู่แล้วอ่ะก็ผมไม่รู้
ไม่ครับก็ในกรณีที่คุณ cast ไงครับมันจะไม่สามารถเข้าวงได้ครับมันมีกฎรับรองอยู่
ก็ผมไม่ได้เป็นคนทำให้มัน crash อ่ะมัน crash เอง
ใช่ครับข้อ10ครับ กฎการเล่นกิจกรรม
พี่เพิ่มข้อ11ให้หน่อยว่าผม crash
ไม่ได้ครับไม่ได้อันนี้ก็
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
จะปรับ
ในกรณีแคสหรือหลุดออกไปก็คือห้าม
100,000 นะครับ
ห้ามปรับผมไม่มีตังค์แล้ว
เข้ามาต่อค่ะ
ไม่ปรับไม่ได้ครับในเมื่อเราทำผิดกฎ
ไม่ได้ค่ะกฎ
เอ้าพี
ระเบียบของเซิร์ฟ
ประเทศก็คือกฎประเทศครับ
่
ใช่ครับก็ในกรณีที่ ถ้าอ้างทุกคนอย่างนี้ก็คงไม่มีใครผิดกฎหรอกครับ เราไม่รู้เราก็ต้องศึกษาครับในส่วนนี้ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าผมไม่รู้ครับว่าผม cast ไม่รู้ก็ต้องยิ่งศึกษาครับอันนี้ไม่ใช่ว่าปล่อยผ่าน
เอ้า ก็ผมเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะผม crash
มันไม่เกี่ยวแล้วค่ะอันเนี้ย
มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าครับ
คือตอนเนี้ยคุณกำลังหาเหตุผล
ไม่ผมบอกว่าผม
ทุก
crash
ใช่ครับก็
เอางี้ไหมงั้นเดี๋ยวปลด whitelist แล้วคุณมารอสอบใหม่ในวันเสาร์เอาไหมคะ ถ้าคุณจะอ้างว่าไม่รู้กฎหรืออะไรงั้นสอบใหม่ไหม
รบกวนไอ้นี่นะครับอ่านกฎข้อ10หน่อย ของส่วนกฎการเล่นกิจกรรมครับ
พี่ปรับผมเลย
นะครับ
ผมจะไปจกปูละ
เดี๋ยวรบกวนยืนนี่ตัวนี้นะครับ
โอเคงั้นใส่ไว้ค่าปรับนะคะ
ใส่เลย ID 1524
แต่รบกวนลงมาให้หน่อยครับ
ไปละ พี่เป็น GM พี่ก็ใส่ย้อนหลังไปดิ
ใส่ที่ผมล็อกให้ละ ให้ผมใส่ไหมหรือพี่จะใส่
มาทำอะไรวะ
เอาใส่เลยใส่เลย
พี่แจ็ค
มึงไม่ทำอะไรเนี่ยเฮียดาบมาทำอะไรอีกเนี่ยโอ้โห ทำอะไรอีกดาบ
พี่ปรับได้ยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลยกูปวดท้องเลย
ไปแล้ว
โอเคพี่ดับ
ทำเฮียอะไรมาเนี่ยฮะมึงทำเฮียอะไรมา
ครับขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือ
พี่ดับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ครับ
5 นาทีพี่ <coughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุก sub ทุกบิดทุกการติดตามมากครับถ้าวันนี้ครับผมจางผมไม่เหมาะสมการใดกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับวันนี้ขอโทษด้วยนะครับที่มาขึ้นดึกนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับเวลาบ่าย 3นะพี่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกร่วมกันนะครับพี่ อ้าวฟังเหรอได้ได้อ่ะ ได้ได้อ่ะ
เขาก็เห็นว่าคุณอยู่ในวงใช่ไหมแล้วคุณวิ่งเข้าไปในร้านเขาก็คิดว่าคุณเล่นไง
เอ้า แล้วไงแล้วเขาต่อยผม แล้วเขาก็ต่อยผมเนี่ยนะ
เออ ผิดก็มอบไอ้
เพราะถ้าใน
แล้วผม
น้อง
กรณี
ผิดที่ผมโดนต่อยเหรอ
กรณีเนี้ยถ้าคุณหลุดใช่ไหมคุณก็ต้องวิ่งออกนอกวงเลยเพราะยังไงซะคุณก็ออกนอกวงได้อยู่แล้วเพราะคุณไม่เห็นวง
เอ้าแล้วผมจะออกได้ไงก็ผมไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรหมายถึงไม่เห็นอะไร <chuckles>
ปกติวงมันก็บีบนี่
ไม่บีบครับไม่บีบปรับเป็นไม่บีบแล้วครับตอนนี้
เอ้า
อยากให้
วงอยู่เหมือนเดิมค่ะวงกว้างเหมือนเดิม
ปรับมาเลยครับปรับมาเลยครับ
ปรับเรียบร้อยแล้วครับ
ปรับแล้วค่ะเรียบร้อย
มันโง่ครับมัน โง่ครับมันโง่ครับไอเนี่ย
ผมไม่อยากฟังแล้วผมจะไปจกปูแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้อธิบายให้เขาเข้าใจ
พี่ดาวเดี๋ยวผม
ไม่ใครใช้รถป่ะหาเถอะ
คันไหนพี่เอ้ยเดี๋ยว
ผมจะไม่เล่นอีกตลอดไป
คันนี้โชคได้ใช้พี่เดี๋ยวไอ้โชคให้โชคยืมมาพี่
ขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือขอบคุณ
ให้ไปจอดไหน
ผมไม่ร่วมมือ
เดี๋ยวผมโทรให้โชคครับพี่
ผมจะไม่เล่นอีกตลอดไป
วันเดียวไอ้สัตว์มึงจะพูดเลยโง่
ไอ้โชค โชค
บอกว่า
พี่แจ็คจะเอาบีเอ็มให้กะลากลางมากะลากลาง
อะไร
ไป
มึงจะพูดทำไมไอ้ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เพื่อนเขาเอาตังค์ผมไป 100,000
ทำไม
เพื่อน
ก็มึงโง่ไง
โง่อะไร
พี่แจ็คให้มาเอารถ
โหล
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กะลากลาง
เออเดี๋ยวกลับไปเอาไอ้กลับมาแล้วใช้
ก็มึงทำเนี่ยไอ้โง่ไม่ทำเขาจะปรับมึงเหรอไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเถียงเหี้ยอะไรขยะ
ผมจะกด ticket
สัตว์ มึงกดไปมึงโดนปรับอีกอะเอาง่ายๆมึงกดดิมึงกดดิ
ผมไม่ได้ทำ กดแล้ว
มึงกดดิมึงเอามึงกดดิเอามึงแจ้งดิมึงแจ้งดิเอามึงกดดิมึงกดดิอะมึง
เว้ย
ก็กดแล้วไง
กดดิเดี๋ยวเขา อ่ะเดี๋ยวมึงก็แจ้งดิว่ามึงไม่ผิดอะเดี๋ยวมึงแจ้งดิ
ผมไม่ผิด
มึงก็ไปเถียงเขาเลย ticket อะไปเถียงดิอะ
ผมไม่รู้เท่ากับผมไม่ผิดจบไหม
ก็มึงไม่ได้อ่านกฎเหรอไอ้สัตว์
ก็เขาเพิ่งเขียนนี่
เพราะมึงเขียนเหี้ยอะไรมึงไม่อ่านเองไงโง่
เขาเพิ่งเขียนปกติวงก็บีบวงก็บีบ
สมองอะสมองอะ มีไว้ขั้นหูไงไอ้สัตว์ฮะผมมึงอะไอ้เหี้ยสมองเอ้ยสมองน้อย
เข้าไปจะด่ามันเข้าไปเข้าไป นี่ ควายไอ้ควายควายควายแจ็ค
พี่เปิดช็อปติ้งมาเมื่อกี้นะ
มึงพูดว่าอะไรนะไอ้สัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงพอใจมึงไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวไอ้สัตว์
กูฟ้องตำรวจแน่ว่ามึงด่ากู ไปเลย
โอเคพี่ชายดมเมื่อด้วยครับพี่ดับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้ครับพี่เดี๋ยวไปเจอกันช่องเดี๋ยวไปเจอต่อช่องที่ช่องพี่เจสนะพี่เดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณป้าไอแฮปซียูขอบคุณที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์กับช่องผมนะพี่ขอบคุณลุงขอบคุณป้าขอบคุณพี่แจ็คขอบคุณพี่ๆทุกคนนะพี่ยังคอย support ผมเสมอมานะพี่เดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้นะครับเวลาบ่าย 3ตรงนะพี่วันนี้อย่าลืมกินข้าวด้วยแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอในช่องพี่เจสนะผม บ๊ายบายครับ